รุ่น VIP Class นะคะ เราจะอยู่ด้วยกันนะคะ อีก 4 วัน
ใช่จริงๆอ่ะพี่ใจอะมีพื้นฐานแล้วมาบ้างมีมาบ้างค่ะแต่ว่าต้องการที่จะมาเพิ่มศักยภาพเนาะอยากมาเพิ่มเทคนิคใหม่ๆใช่ไหมแล้วก็จะเรียนแบบไหน
อ๋อ โอเค
safe ไม่ให้เจ็บตัวใช่ไหม perfect
ไม่เคยจับคนอ่ะ พอเรามาจับคนแล้วแบบเฮ้ย
ตื่นเต้นใช่ไหม
ฉันจะไปต่อดีไหมประมาณนี้
แต่ก็ไปได้นะแต่ก็ไปได้นะเขาก็โอเคเก่งมากเลยครั้งแรกอ่ะเป็นไงบ้างครั้งแรกที่นวด
ใช่ไหม มันสั่นนะคะมันจับคนครั้งแรกใช่
มันเดี๋ยวมันก็ใช่เดี๋ยว
แต่ก็ดีขึ้นนะจำได้บ้าง
ความรู้ เพิ่มจากที่มีอยู่ นิดหน่อย แต่ได้เพิ่มขึ้นอีกเกี่ยวกับธุรกิจว่าเราควรระวังอะไรบ้างในส่วนของ ดูแลลูกค้าส่วนของดูแลตัวเราเอง
อืมใช่
แล้วก็ธุรกิจ business เราที่เรามีเป็น partner เราควรดูแลกันยังไง
อกหนีบแล้วดึงหายใจเข้า หายใจออกหนีบ หนีบกดแล้วดึง
กดน้ำหนักเยี่ยม กดลงไปเห็นไหมสบาย ช้าๆเนิบๆผ่อนคลายสบาย หนัก กดเข้าไป ค้างลมหายใจไว้เหมือนนั่งสมาธิค้างไว้ แล้วค่อยปล่อยไปแล้วนะคะ Thai Massage ผสมกับ aroma oil massage นะคะ ก็จะเป็นคลาส VIP เราสอนกันทั้งหมด 6 วันนะคะ ก็คือ theory นะคะ 2 วัน แล้วก็ปฏิบัติอีก 2 วันใช่ไหมคะครูฝน
เนาะสนุกไหม
สนุกค่ะ
สนุก
ได้อะไรบ้างได้อะไรบ้างได้อะไร
เออ
ได้
บ้าง
ได้หลายอย่างค่ะแบบ บอกไม่ถูก
แต่ที่แน่ๆเนี่ยจบแล้วกลับไปทำงานได้เลย ready to go
ใช่ นะคะ
ค่ะ ไม่เคยนวดมาก่อน คือมาอยู่นี่6 วันมีความมั่นใจเพิ่มขึ้นค่ะ คิดว่าไปทำงานได้เลย
เดี๋ยวหนูกลับมาใหม่ เดี๋ยวไม่แน่หนูอาจจะกลับมาเพราะพี่
โชคดี
ขอบคุณ
เอาแล้วไปยังไงเนี่ย
ค่ะ
เจอกันในมีเดียค่ะ เจอกันในมีเดีย